อันนี้ก็เป็นล้อเก่านะครับ โลใหม่นะครับก็สีดำนะครับ ขอบโยโกสีดำก็จะเป็นนะครับ157 9x157 นะครับเป็นสีลวดตัวสั้นนะครับเพราะว่าดุมมันตัวใหญ่ ถ้าเป็น ดุมหน้าดิสเบรกก็จะใช้สีลวดเบอร์9x184นะครับก็จะยาวหน่อย อ่ะช่างมด ประกบเลย เกือบ อันนี้ก็เป็นล้อตัวเก่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อเก่าไว้แถวนั้นแหละ สำหรับเจ้าซุปเปอร์แบล็ก ฉายารถเขานะครับที่ก็ตั้งขึ้นเองนะครับผมชอบสีดำครับนะ